สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้ยิ้มมีบ้านเดี่ยวในทำเลทองค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปชมกันในย่านธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีค่ะ กับโครงการที่มีชื่อว่าธัญญาภิรมย์วงแหวนวัชรพลธัญบุรีค่ะสำหรับโครงการนี้เดินทางสะดวกพร้อมกับอยู่ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดูโฮมโลตัสบิ๊กซีหรือว่าสวนสนุกดรีมเวิลด์ค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยคลอง 6 และโรงเรียนสวนกุหลาบ มหาวิทยาลัยรังสิตอีกด้วยค่ะสำหรับภายในบริเวณโครงการต้องขอบอกเลยว่าร่มรื่นน่าอยู่มากๆค่ะ มีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง มีพื้นที่ส่วนกลาง สโมสร ฟิตเนส สระว่ายน้ำค่ะ ให้กับลูกบ้านนะคะ ตัวบ้านจะสวยและน่าอยู่ขนาดไหน ตามยิ้มไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะยิ้มก็มาอยู่ที่บ้านเลขที่ 111/41 ค่ะ มีขนาดพื้นที่นะคะ 60 ตารางวาค่ะ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว บริเวณด้านหน้าสามารถจอดรถได้ 2 ถึง 4 คันเลยล่ะค่ะ และบ้านหลังนี้ยังเป็นบ้านหลังมุมค่ะ คุณผู้ชมจะได้พื้นที่บริเวณโดยรอบนะคะ สามารถปลูกต้นไม้หรือทำสวนหย่อมเพิ่มเติมก็ได้เช่นกันค่ะ เดินเข้ามาจากประตูทางด้านหน้าตัวบ้าน จะพบกับห้องโถงขนาดใหญ่ค่ะ คุณผู้ชมสามารถใช้เป็นพื้นที่ในการรับแขกหรือว่าห้องนั่งเล่นค่ะ พร้อมกับเพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์ built-in นะคะ โซฟาตัวใหญ่ๆค่ะ ที่วางทีวี หรือว่าตู้โชว์ได้แบบสบายๆเลยล่ะค่ะ ค่ะ และในตัวบ้านนะคะบริเวณชั้นล่างยังมีอีกหนึ่งห้องค่ะ ที่ built-in นะคะทั้งเคาน์เตอร์ ซิงค์ล้างจานค่ะ ไว้ให้คุณผู้ชมสามารถใช้ทำอาหารหรือว่าครัวไทยค่ะ เปิดประตูด้านหลังไปนะคะ จะพบกับพื้นที่นะคะ สามารถใช้เป็นพื้นที่ซักล้างได้ค่ะ บริเวณชั้นล่างค่ะ จะมี1ห้องน้ำนะคะ มีฝักบัว แยกพื้นที่แห้งพื้นที่เปียก สามารถอาบน้ำบริเวณด้านล่างได้ และสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ บริเวณชั้น2 จะสวยน่าอยู่ขนาดไหน ตามกันไปดูเลยค่ะ ค่ะและสำหรับห้องแรกนะคะเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะอยู่บริเวณทางด้านหน้าของตัวบ้านนะคะซึ่งมีระเบียงค่ะคุณผู้ชมนะคะสามารถที่จะเดินออกไปรับลมนะธรรมชาติบริเวณด้านนอกได้และขนาดห้องมีขนาดใหญ่ค่ะสามารถที่จะตั้งนะคะเตียงขนาดใหญ่ 5 ฟุต 6 ฟุตได้แบบสบายๆพร้อมกับเพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์ built-in ค่ะไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าชั้นวางของหรือชั้นวางทีวีพื้นที่ยังเหลือๆค่ะในห้องนี้ยังมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ เรียกว่ามีสุขภัณฑ์เนี่ยครบครันเลยล่ะค่ะ และห้องที่2นะคะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านเช่นกันค่ะห้องนี้มีพื้นที่กว้างนะคะสามารถวางที่นอนหรือว่าเตียงเนี่ยขนาด 5-6 ฟุตนะคะพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ยังมีพื้นที่เหลือๆเลยค่ะใช้เป็นห้องนอนนะคะอีกหนึ่งห้องนะคะได้แบบสบายๆเลยค่ะ สำหรับอีกหนึ่งห้องนอนค่ะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะห้องนี้คุณผู้ชมนะสามารถที่จะ built in เป็นห้อง walk in closet นะคะหรือว่าห้องทำงานห้องพระห้องนอนสำหรับน้องๆหนูๆก็ได้เช่นกันค่ะ บริเวณชั้น2ค่ะมีห้องน้ำรวมที่ใช้ร่วมกันนะคะพร้อมกับพื้นที่แยกโซนแห้งโซนเปียกและสุขภัณฑ์ให้ครบครันค่ะ
การเดินทางไปยังโครงการบ้านธัญญาภิรมย์ วงแหวนวัชรพล ธัญบุรี เริ่มต้นจากแยกต่างระดับธัญบุรี ไปยังถนนรังสิตนครนายก แล้วกลับรถตรงไปอีกประมาณ 550 เมตร จุดหมายจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชมกับบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ทำเลทองค่ะสำหรับท่านไหนที่ชมแล้วอยากจะเป็นเจ้าของหรือมีข้อสงสัยนะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกันได้2ช่องทางค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage J Asset Management หรือ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะอย่าลืมนะคะเราเนี่ยรับให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะนอกจากบ้านเดี่ยวสวยๆหลังนี้ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายหลังเลยล่ะค่ะที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันยังไงอย่าลืมติดตามกันไว้ด้วยนะคะสำหรับ EP นี้หมดเวลาลงแล้วขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ